สบายดีทานผูุ้ชมนี่คือ,อบอเซิงที่เฮตบุญตอนทับโศกรับใหญ่สำหรับบอเซิงพี่น้องเนาะมือนี้ก็เป็นมือหางหา,งหางกาเกมพี่น้องกาหา,หากาเกมตังบุญตังกองบุญขึ้นสามกองอเพื่อทิชให้เทวดาฟาแทนและเจ้าที่เจ้าทางบุฟังอักษาและอีกองที่สามก็คือ อุทิศให้แม่ผู้ลงรับไปแล้วคือบอสเซียงนี่เนาะได้ศพได้ลาบใหญ่จากไทยแลนด์เพร่ะนั้นบอสเซงก็เหตุมาตามความซื่อของบอสเซงเนะาะที่ว่ามาเข้าฟงเข้าฝันบอสเซงได้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบอยู่ทางไทยแลนด์ท่านน้นนอ,นองเนะาะบอสเซงก็มาหอนบ้านก็นเลยเหตุผลใหญ่พโง่อยู่ซี่โตพี่นอ้องเลยเชิญอนไอ้ไอน้องสาวบ้านสมเอืงมา โฮมรับประทานอาหารในงานบุญนี้นี่คือการอาโฮมผักไฮสามมคีกันกระคอขโมกับใจหลายๆทุกทุกภาคส่วนเด้อที่มาโฮมอางานบุญงานกุศลอานำเอเสียงนาะพี่น้องละอาขย่งขับขังอย่างบูหลาพี่น้องนะอย่างหลวงหลายภายมากอาขอขโบใจหลายๆ๋อโต๊ะกลางคืนมากับคนกั แห้งลวงลายพายมากนะพี่น้องนะเพราะว่าเพื่นกามาอย่างขับขันขับขาหลายแต่พี่น้องไม่ะโนอเนาะอานำค้เจนผู้ฝากส่วนจะบอกว่าใจดีนะสังบ้านเนาะรามาโฮมรามาโฮมนัรัมาเสร มีวิปใจหลายหุ่นพนักงสาวบ้านมาเอ็นหมูขุณเทวในความถึงมีประสิทธิดับขึ้นมานี้เนาะหลังจากนี้แล้วาทานที่ว่าใจบุญใจกุศลใจสัตวาเนาะเบาสงสิ่งจะเอานำเงินชวนนีนะถูกไหมไปถวายวัดาบ้านบ้ตีบ้านผกลมบ้านผักนอน,น,อน